สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ และยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปตลาดและหุ้นการบ้านประจำวันพุธที่ สิบเอ็ด สิงหาคมครับ กับผมกิตแอดมินและผู้สอนของเพจลุงรงทวยรวยลงทุนครับสำหรับตลาดนะครับณวันนี้เนี่ยครับพุธที่ สิบเอ็ด นะครับ ก่อนที่จะหยุดนะครับวันหนึ่งเนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาตินะครับ เราจะพบว่าวันนี้เนี่ย นะครับเซตบ้านเรานะครับปิดลบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็น bearish engulfing ให้เราได้เห็นนะครับว่าโอ้โหนะฮะ แท่งแดงยาวเฟ้ยเลยครับปิดมิดนะครับแท่งเทียนณวันก่อนหน้าเนี่ยครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับก็อย่างที่ผม bias ไว้ก่อนหน้านี้นะครับก็คือที่เด้งขึ้นมาเนี่ยครับเด้งขึ้นเพื่อลงต่ออยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยครับณจุดนี้นะครับเราจะพบว่าตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับวันที่สิบสิงหาเนี่ยเราพบว่าเขาเด้งมาครับแล้วก็ประมาณช่วงบ่ายๆเนี่ยโอ้โหดันเขียวครับและสุดท้ายก็มีแรงขายลงมานะครับเพราะว่า test อี เอ็ม เอ เส้นยี่สิบนะครับเส้นสีขาวตรงนี้ไม่ผ่านนะครับด้านบนสุดท้ายไม่ผ่านก็ต้องมีแรงขายตบกลับลงมาครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราผมจะพบว่าวันที่สิบเนี่ย สัญญาณเริ่มไม่ดีแล้วแล้ววันนี้ก็มีเขียวหลอกมาตอนเช้าครับ เขียวหลอกมาตอนเช้าหน่อยๆก็ทำให้ผมรู้สึกว่าอืมไม่น่าจะ ตลาดไม่น่าจะ work แล้วนะก็สุดท้ายก็เอากลับลงมาอยู่ดีครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้ตามแผนเดิมครับว่ายังไงซะแล้วนะครับก็ ที่รอบนี้เด้งขึ้นมาก็เด้งขึ้นมาเพื่อลงต่ออยู่ดีครับแล้วเป้าถัดไปนะครับที่จะต้องรอ test คือเป้าหนึ่งตรงนี้ครับอยู่ที่หนึ่งห้าสองเจ็ดนะครับ ยังไงถ้ามีถ้าลงมาอีกเนี่ยผมมอง downside ด่านแรกเนี่ยประมาณหนึ่งห้าสองเจ็ด นะครับอีกแนวหนึ่งคือตรงนี้ครับ อี เอ็ม เอ สองสามสาม นะครับอยู่ประมาณแถวแถวนะครับหนึ่งห้าศูนย์ห้านะครับหรือตีกลมๆเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย เป๊ะ นะครับต้องรอ test กันดูอีกทีว่า จุดตรงเนี้ยจะรับอยู่หรือเปล่านะครับถ้าจุดหนึ่งรับไม่อยู่ก็มาจุดสองครับจุดสองมาไม่อยู่นี่ครับมาจุดสามตรงนี้ก็คือแนวนะครับหนึ่งสี่เก้าห้าถึงหนึ่งสี่แปดสี่นะครับซึ่งผมมองว่าแนวเนี้ยจะเป็นแนวที่มีนัยสำคัญที่สุดของตลาดรอบนี้ครับ คือถ้าสมมุติว่าลงมารอบตรงนี้นะนะครับจุดตรงเนี้ย โซนตรงนี้นะครับถ้าลงมานะครับมีสิทธิ์ที่จะ rebound นะครับหรือกลับตัว นะครับกลับตัวเป็น pattern ขาขึ้นนะครับได้สูง นะครับแต่ ในอีกในกรณีหนึ่งถ้าแนวนี้นะครับหลุดไปผมมองว่ามาแนวนี้ครับ คือหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับตรงนี้หรือตีกลมๆเนี่ยหนึ่งสี่สี่ศูนย์นะครับก็คือมาลงมาแน่ๆนะครับและที่สำคัญคือผมมองว่าถ้าสามหลุดเนี่ยตรงนี้เนี่ย นะครับตลาดเซตบ้านเราน่าจะเกิด bearish นะครับตลาดหมีนะครับได้ ยาวๆเลยครับนะฮะน่าจะ นะผมมองว่า downside นะน่าจะลงไปเป็นร้อยๆจุดได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราผมลองมาวัดเป้ากันดูนะครับ ว่าน่าจะมาแถวจุดไหนนะครับ ถ้ากรณีนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ตรงเนี้ยไม่ผ่าน แล้วมา test มาตรงเนี้ย ผมมอง นะครับ อืม ผมว่าถ้าสมมุตินะ แนวเนี้ย แนวที่สี่นะครับ แนวสามไม่ผ่านมาแนวสี่เนี่ย worst case bad scenario ตรงนี้ครับ มาแนวสี่ถ้าหลุดนะ ผมมองว่า หนึ่งสองสองเจ็ด ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย เนี่ย ไม่แน่เราอาจจะเจอได้ครับ ไม่แน่เราอาจจะเจอได้นะครับ เพราะว่าอะไรถึงผมถึงบอกนะ ว่า หนึ่งสี่สี่หนึ่ง เนี่ย ถ้าหลุดมามีโอกาสเจอนี่นะครับ คือแนว Fibo พอดี และอีกอย่างหนึ่งครับ ที่สำคัญคือ มันคือแถวนะครับ แถวที่เป็น high เดิมตรงเนี้ยนะครับ มันเหมือนจากที่เคยเป็นแนวต้านนะครับ ลงมาทะลุขึ้นไป มันก็กลายเป็นแนวรับครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันเป็นแนวที่มีนัยสำคัญ หลุดตรงนี้มานะครับ หนึ่งสอง กับ หนึ่งหนึ่ง ตรงนี้เจอแน่นอนครับ เพราะฉะนั้น นะครับ ถ้าใครที่ นะครับ conservative หน่อยนะครับ หรือรับความเสี่ยงได้ไม่มากเนี่ย ผมมองว่า นะครับ ผมมองว่ารอรับลึกๆแถวเนี้ยนะครับ ไม่สายครับ รอเล่นแถวแถวนี้ไม่สายครับ ทับมือรอครับ รอนะครับ อย่างเดียวว่าตอนนี้นะ scenario ถัดไปผมมอง หนึ่งพันห้าร้อย กลมๆ หลุดไม่หลุดนะครับ ประมาณนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็เอาใจช่วยครับว่าตลาดจะมีผู้เล่นพยุงนะครับ อย่างเช่นกองทุนนะครับ พยุงได้ตลอด นะครับ หรืออาจจะมีต่างชาติเข้ามากับเข้ามาซื้อนะครับ ก็หวังไว้ว่าอย่างนั้นนะครับ คือกรณีที่ดีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าประมาทครับนะฮะ อีกทั้งนะครับ นี่คือแค่เซตปกติครับ เอ็ม เอ ไอ เราจะพบครับ ว่าเขา test ไม่ผ่านนะครับ test high เดิมไม่ผ่าน นะครับ เมื่อวานโอ้โห ปิดเขียวเลยครับ สวยนะครับ ปิดเขียวเจาะแนวแนวเบรกนะครับ สวยเลยครับ ถ้าวันนี้เปิดโดดมาอีกทีคือ เอ็ม เอ ไอ ต้องเล่นแล้วครับ แต่วันนี้คือมันเล่นไม่ได้ เพราะว่าเซตก็พาแย่ไปด้วย เพราะฉะนั้นลงครับ แล้วก็นะครับ ก็มีสิทธิ์ครับที่ ถ้าตลาดจะพอเล่นได้ ผมมองว่า เอ็ม เอ ไอ นะครับ ก็ต้องรอลุ้นอีกทีนะครับ ถ้าหลุดนะครับ ตัว แปดสิบเก้า เมื่อไหร่ต้องหนีนะครับ เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะครับ ตอนนี้ทับมือรอจะ work กว่าครับ สำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้น้อยนะฮะ อ่ะ ต่อไปเราจะมาดูหุ้นกันนะครับ ตามสูตรสแกน อี เอ็ม เอ นะครับ สิบ ยี่สิบ Golden Cross บวกกับการที่มี volume เข้าเกิน สอง ล้านขึ้นไป เพราะฉะนั้นตัวแรกครับ INTUCH สำหรับ InTouch ผมมองว่าตอนนี้เนี่ยมันขึ้นมาเยอะเกินไปแล้วนะครับ รอบนี้มันเยอะ ขึ้นมาเยอะเกินนะครับ เพราะ นอกจากนั้นเนี่ยผมมองว่า อี เอ็ม เอ สิบ ยี่สิบ เนี่ยเพิ่งตัดก็จริงแต่ มัน สำหรับผมเนี่ยมันค่อนข้างขึ้นไปเวอร์แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะพบครับว่ามันขึ้นมาปลายไส้แท่งเทียนแถว เป้า Fibo เราแล้วครับ เจ็ดสิบหกจุดห้า เพราะฉะนั้นยังไม่ต้องเล่นครับ ถ้าอยากเล่นจริงๆรอรับนะครับ รอรับแถวแนว รับตรงนี้ครับ ตีกลมๆ หกสิบเก้า บาทนะครับ ถ้ามีสิทธิ์ย่อมาจริงผมมอง หกสิบเก้า บาทรับ ถ้าหลุดแนวนี้ไป cut ครับ ง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันถึงเป้า Fibo เราแล้วนะครับ ยังไม่ต้องเล่น Risk ต่อ Reward ไม่คุ้มแน่นอนครับ InTouch ก็ตอนนี้ก็ตัดไปก่อนได้ครับ ต่อไป STA ครับ STA นะครับ จะพบครับว่าตอนนี้เนี่ย นะฮะ โอ้โห นะครับ สวนตลาดนะครับ แท่งเขียวบวกไป เจ็ดจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ อี เอ็ม เอ สิบ ยี่สิบ ตัดขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สองสามสาม Support ครับ ภาพใหญ่ Support และนะครับ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า เนี่ยก็เบรกขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็สวยครับ ในมุมมองตรงนี้สวยนะครับ ถ้าผมตีแนว รับนะครับ จะพบว่านี่ฮะ Support อยู่ครับ ตีง่ายๆตรงนี้นะครับ ตรงนี้ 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 Support หมดครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ เป็นแนวรับ ถ้าจะรอรับคือต้องรอรับแถวๆตรงนี้นะครับ นะฮะ ทำ low สูงขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นยก low สวยนะครับ ก็เล่นได้นะครับ แต่ถามว่าจุดเข้าจะเล่นตรงไหน ผมมองว่า นะครับ ถ้าย่อมาก็รับครับนะครับ โดยที่ ย่อมาคุ้มๆ ผมมองแนวนี้นะครับ ผมมองแนวนี้ อยู่ที่ สามสิบเก้าจุดห้า ถ้าย่อมาเล่นนะครับ ย่อมาเล่นได้ นะครับ หลุดแนวนี้ก็จะเป็นจุดคัดของเราแหละ แต่ที่สำคัญนะครับ บางทีเนี่ยมันไม่ มันอาจจะมีโอกาสที่มันย่อไม่ลึกนะครับผม เพราะฉะนั้นผมใช้แนว อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า เนี่ยเป็นจุดรับในการซื้อก็ได้นะครับ และจุดนี้เป็นจุดคัด เพราะฉะนั้น ถ้าอยากซื้อนะครับ แบ่งไม้ซื้อนะครับ พิจารณาซื้อที่ สี่สิบจุดห้า ครับ ถ้าย่อลงมานะฮะ สี่สิบจุดห้า คัดเมื่อไหร่ก็คัดตรงนี้ครับ ก็คือหลุดแนวนะครับ สามสิบเก้าจุดห้าศูนย์ เป็นต้นไป นะครับ นะครับ risk อยู่ที่ สองจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นคุ้มครับ ลองมาดูเป้าราคารอบนี้กันนะครับ ว่าผมให้ไว้ประมาณเท่าไหร่นะครับ อ่า ลองดีตรงนี้ครับ สั้นๆ ผมมองสั้นๆ สี่สิบเก้า บาทได้นะครับ สี่สิบเก้า บาทเนี่ยได้อยู่เลยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะฉะนั้น เอส ที เอ ผมมองว่า Risk ต่อ Reward ค่อนข้างคุ้มมากนะครับ กำไรประมาณตีกลมๆ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขาดทุนเนี่ยอยู่ที่ สองจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ คัทลอสก็ต่อเมื่อนะครับ หลุด สามสิบเก้าจุดห้า ลงไปนะครับ ค่อยขาย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือจุดเข้าของผมเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบจุดห้า ถ้าตลาดย่อมาก็รอรับตรงนี้ครับ ถ้าตัวนี้ย่อมาให้นะครับ ก็รอรับได้เลยนะครับ ลองทำแผนตรงนี้ดูนะครับ ผมมองว่าสวยนะครับ แต่ที่สำคัญผมว่า ถ้าตลาดมันแย่ เอส ที เอ น่าจะไม่ค่อยน่าเล่นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเป้าผมมองเนี่ยนะครับ สี่สิบเก้า บาทนะครับ ขอให้มันมาให้ได้นะครับ ถ้ามาไม่ได้ผมมอง สั้นๆก็แนวนี้ก็ได้นะครับ แนวนี้ สี่สิบห้า บาทก็ได้นะครับ Risk ต่อ Reward ยังคุ้มอยู่เลยครับ สี่สิบห้าจุดห้า เนี่ย กำไร สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าตลาดไม่ดีอย่าไปหวังเก็บกำไรเยอะครับ รอตลาดเฉลยอีกทีนะครับ จะดีกว่านะฮะ ประมาณนี้ครับสำหรับ เอส ที เอ ต่อไป PTTGC ครับ ล่าสุด งบไตรมาสสองประกาศออกมาดีมากนะฮะ ก็เลยนะครับ สองสาม วันที่แล้วเลยมีทรงเล่นครับ แต่สุดท้ายเป็นไงฮะ ติดแนวต้าน อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ครับ เพราะฉะนั้นเลยย่อลง เพราะฉะนั้นถ้าอยากเล่นครับ ถ้าอยากเล่นผมมองว่ารอเบรกนะครับ รอยืนเหนือ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ไปให้ได้ก่อน ค่อยเล่นนะฮะ สำหรับ PTTGC นะครับ จุดคัดคือตรงไหนก็แนวรับนะครับ สั้นๆตรงนี้นะครับ ห้าแปดจุดห้าศูนย์ นะครับ เพราะฉะนั้นจุดเข้าของเราก็ประมาณ หกสิบ บาทครับ จุดคัดก็นี่ครับ ห้าแปดจุดห้าศูนย์ ถ้าปรับตัวต่ำลงมานะครับ ก็ค่อยคัดนะครับ โดยที่ คัดลอสอยู่ที่ สองจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่อนข้างน้อยนะฮะ แต่นะครับ เป้าของเราลองมาดูกันครับ เป้าผมมองไว้ว่า โอ้ นะครับ หกสิบสี่ บาทนะครับ ได้อยู่ Risk ต่อ Reward ก็โอเคนะครับ สำหรับคนอยากเล่นสั้น หกเปอร์เซ็นต์ ครับ ต่อ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ Reward นะครับ ประมาณ Upside อยู่ที่ หกสิบสี่ บาทครับ ถ้ามองสั้นๆ หกสิบสี่ บาทได้อยู่นะฮะ อยู่ที่ หกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ Cut Loss อยู่ที่ สองจุดห้าศูนย์ นะครับ เปอร์เซ็นต์ เป็นต้นไป เพราะฉะนั้น PTTGC สำหรับคนอยากเล่นสั้น ผมมองว่าได้อยู่นะครับ งบมันมาดีด้วย เพราะฉะนั้นเหลือแค่อย่างเดียวครับว่าตลาดจะเอาหรือเปล่านะครับ ถ้าตลาดไม่เอาก็เหมือนกับตรงนี้ครับ ตลาดแดง PTTGC นะครับ ที่เป็น หุ้นใหญ่เนี่ยก็ต้องลงตามนะครับ มีสิทธิ์ที่จะลงตามได้ง่ายกว่า เพราะฉะนั้นประมาณนี้ครับสำหรับ พี ที ที PTTGC นะครับ ต่อไปไทยคอมครับ ไทยคม นะครับ THAICOM นี่ ลองดูดูมาครับ คือ ยืนเหนือนะครับ ตัวแนวรับของเราได้แหละ ผมเคยทำการบ้านตัวนี้มานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ confirm อีกที อี เอ็ม เอ สิบ ยี่สิบ ตัดขึ้นนะครับ นะครับ ยืนเหนือได้ด้วยนะครับ นี่ฮะ เหมือนผมเคยทำแผนไว้แล้วว่าถ้าจะรอรับซื้อเนี่ย รอแถวนี้นะครับ จุด cut ก็จุดแถวนี้พอดีนะครับ สิบเอ็ดจุดสาม นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันย่อลงมาวันนี้ โอ้โห นะครับ สิบเอ็ดจุดสาม พอดี เพราะฉะนั้นมันต้องรับแล้วนะครับ จุดเข้าที่ได้เปรียบคือแถวแถวนี้ครับ ที่มันย่อลงมาวันนี้ เพราะฉะนั้นผ่านไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ THAICOM นะครับ เพราะฉะนั้น น่าจะ น่า น่าจะตกรถกันนะครับ แต่ถ้าใครสนใจอยากเล่นนะครับ ก็มีแก็บกำไรเหลือให้อยู่นะครับ สิบสองจุดห้า นะครับ สมมุติว่าตลาดเปิดมานะครับ ยังอยู่จุดนี้อยู่ แก็บกำไรสั้นๆนะครับ อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ที่ สิบสองจุดห้า เนี่ย คัดลอสเมื่อไหร่นี่ครับ แนวเดิมเลยฮะ หลุด สิบเอ็ดจุดสอง นะครับ อ่ะ เอา สิบเอ็ดจุดสาม ครับ หลุด สิบเอ็ดจุดสาม ค่อยขายนะครับ เพราะฉะนั้น risk ต่อ reward ไม่คุ้มแล้วครับ risk อยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นไม่คุ้มครับ ต้องปรับเป้าครับ มาไว้ข้างบนเนี่ย จะคุ้มกว่า สิบเอ็ดจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป้านะครับ upside อยู่ที่ สิบสามจุดสอง นะครับ นะฮะ cut loss อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสาม ถ้าปรับตัวต่ำลงมานะครับ แผนประมาณนี้ครับสำหรับ THAICOM แต่ตอนนี้เนี่ยเลยจุดซื้อไปแล้วนะครับ ที่คุ้มค่าตรงนี้นะฮะ ผ่านพ้นไปที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ ลองผ่านไปก่อนก็ได้ครับนะฮะ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ผ่านมาแล้วนะครับ ต่อไปซูเปอร์ครับ ซูเปอร์ก็เอาแดงครับวันนี้ เอาแดงเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่า อี เอ็ม เอ สิบ ยี่สิบ ตัดขึ้น แต่ แปดสิบเก้า นะครับ เจ้ากรรมไม่รู้จะ test อยู่หรือเปล่า รับอยู่หรือเปล่านะครับ รออย่างเดียวครับ ขอให้เขายืนอยู่นะครับ ถ้าสนใจตัวนี้จริงๆค่อยตามนะครับ งบเป็นไงฮะ งบเป็นไง งบไม่บอกนะครับ งบไม่ได้บอกในนี้นะครับ ก็ลองทำการบ้านงบกันดูนะครับ ว่าเป็นยังไง แต่ผมมีมุมมองว่าเทรนด์มันไม่ชัดครับ เทรนด์มันค่อนข้างไม่ชัด ตัวนี้ก็ ละเว้นไปก่อนได้ครับ รอ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ยืนเหนือ ผมมองว่า นะครับ โอ้ แปดสิบเก้า ยืนเหนือเนี่ย ก็เสี่ยงไปครับ สำหรับผมเนี่ยเสี่ยงไป เพราะฉะนั้นถ้าอยากเล่นรอบใหญ่ๆ ผมมองเล่นตรงนี้ดีกว่านะฮะ ตีกลมๆ หนึ่งจุดศูนย์ห้า เบรกให้ได้ นะครับ แนวนี้เบรกได้ค่อยเล่นครับ เอาจุดใน จุดที่มันชัวร์ๆดีกว่าครับ เอาจุดที่มันชัวร์ๆนะครับ จะปลอดภัยมากกว่า ถ้า หนึ่งจุดศูนย์ห้า ไปได้เนี่ย ผมมองว่า gap กำไรตีต่ำๆนะครับ หนึ่งจุดห้าศูนย์ แล้วกันนะครับ ตามแนวต้าน high เก่านะครับ หนึ่งจุดห้าศูนย์ เพราะฉะนั้น risk ต่อ reward ตามนี้ครับ นะครับ หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับ ตาม high เก่าตรงนี้นะครับ ตีกลมๆนะครับ gap กำไร สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ นะฮะ เยอะมากนะครับ ซูเปอร์ถ้าเขาเล่นจริงผมมีมุมมองว่า ตรงนี้น่าจะได้อยู่ แต่ขอแค่อย่างเดียวครับ หนึ่งจุดศูนย์ห้า เบรกไปให้ได้ก่อนนะครับ เบรกไปให้ได้ก่อน gap กำไรเยอะมากนะครับ upside กำไรเยอะมาก แต่นะครับ จุด cut ล่ะ จุด cut ผมมองแนวนี้ ละกัน หนึ่งจุดเก้าศูนย์ อ่ะ ขออภัยครับ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับ downside นะครับ risk ของเราอยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ถ้ามองตรงนี้ค่อนข้างลึกเลยนะครับ ถ้าเล่นเบรกตรงนี้ ลึกนะครับ ถ้าลึกอย่างนี้ก็ต้องหาแนวใหม่ครับ นะฮะ อาจจะใช้ตรงนี้แล้วกัน นะครับ เป็นจุดตรงนี้ นะครับ เลื่อนมา เป็นแนวรับย่อยนะครับ เล่นสั้นๆเลยครับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง อ่ะ นะครับ เอ่อ ถ้า หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ถ้าเล่นเบรกตรงนี้ ถ้า หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ย่อลงมาแล้วหลุดเนี่ย ค่อย cut ครับ เพราะฉะนั้น downside อยู่ที่ สามจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อ สี่สิบสอง ครับ เยอะมากนะครับ แต่ขอแค่อย่างเดียวครับ ให้มันเล่นนะครับ ให้มันเบรกจริงนะครับ เบรกจริงค่อย follow buy ตาม เพราะฉะนั้น ซูเปอร์จะสวยทันทีนะครับ แต่ขอแค่เบรก หนึ่งจุดศูนย์ห้า ไปให้ได้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่ต้องรีบครับสำหรับซูเปอร์ นะครับ ผมการบ้านประมาณนี้ครับสำหรับซูเปอร์ ต่อไป ที เค เอส ครับ ที เค เอส ก็วันนี้ก็เอาลงตามตลาดนะครับ เอาลงตามตลาดถึงแม้ว่า อี เอ็ม เอ สิบ ยี่สิบ ตัดขึ้นเป็นที่เรียบร้อยเนี่ย เอาลงตามตลาดอยู่ดี เพราะฉะนั้น ถ้าอยากเล่นผมมีมุมมองว่ารอเล่นเบรกอย่างเดียวครับ นะครับ ขอเบรกตรงนี้ให้ได้ก่อนนะฮะ ผม เอาเบรกสั้นตรงนี้ดีกว่านะครับ ตรงเนี้ยจะค่อนข้างมีนัยยะสำหรับผมมากกว่านะครับ เพราะว่า test กี่รอบครับ หนึ่งรอบ สองรอบ หนึ่งรอบ สองรอบ สามรอบนะครับ ประมาณสามอะนะฮะ ประมาณสามรอบนะครับ high ตรงนี้ไม่นับนะครับ นะครับ เพราะผมมองว่า มัน มันเป็นจุด มันเป็นจุด high ของเขาอะนะฮะ แค่จุดเดียว ซึ่ง นัยยะสำคัญก็แค่จะเป็นแนวต้านนะครับ ในระยะต่อมานะครับ รอถ้าอยากเล่นสั้นเอา สิบจุดแปด ให้ยืนเหนือได้ก่อนนะครับ แต่ confirm จริงๆ ตรงนี้ก็ได้ ผมมองเป้าใหม่ดีกว่า วางแผนใหม่นะครับ สิบเอ็ดจุดสาม เอา สิบเอ็ดจุดสาม ไปเลยนะครับ เอาให้ชัวร์ๆนะครับ ตีไปอีกนะครับ สิบเอ็ดจุดสี่ ไปเลย เบรกนะครับ เล่นเบรกไปตัวนี้นะครับ ที เค เอส ถ้าสนใจเล่นเบรกอย่างเดียวครับ ที เค เอส นะครับ สิบเอ็ดจุดสี่ ถ้าเบรกได้ค่อยเล่นนะครับผม และจุด cut loss ของเรานะครับ ความเสี่ยงที่เราต้องเผชิญเจอคือตรงนี้ครับ นะครับ จะเป็น downside ของเรานะครับ สิบจุดแปด นะครับผม จะเป็น downside ของเรา ถ้าหลุด สิบจุดแปด มา cut ทิ้งครับ เป้านะครับ เป้ามองนะครับ อืม โห ถ้าตามแนว Fibo ผมมองว่า สิบจุดแปด เนี่ย ก็ถึงเป้าไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอลองดูนะครับ indicator หน่อยนะครับ indicator ส่งสัญญาณโมเมนตัมค่อนข้างโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเล่นนะครับ สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับ กำไรของเรานะครับ take profit นะฮะ ง่ายๆสั้นๆ ผมมอง สิบสองจุดแปด นะครับ สิบสองจุดแปด เพราะฉะนั้นนะครับ สิบสองจุดแปด เก็บกำไร สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ นะครับ แล้วตัว risk ของเรานะครับ ความเสี่ยงที่ต้องเผชิญเจอกับ downside ประมาณ ห้าจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าค่อนข้างโอเคครับ ไม่ได้หวือหวามากแต่โอเคเลยครับ คือถ้า สิบเอ็ดจุดสี่ เนี่ย เบรกไปได้ผมมองสวยตัวนี้ครับ มองสวยเลยนะครับ ขอแค่ สิบเอ็ดจุดสี่ เบรกไปให้ได้นะครับ ก็เฝ้าจับตาดูครับสำหรับ ที เค เอส นะครับ ตัวต่อไป ไอ ที ครับ ไอ ที City นะครับ น่าจะ ไอ ที City อ่ะ ไอ ที City นะครับ เอ่อ ไอ ที City นี่ อืม ไม่แน่ใจนะครับว่ามีข่าวอะไรนะครับ เปิดกระโดดเลยครับ เพราะฉะนั้นเปิดโดดขนาดนี้ผมมองว่านะครับ ถ้าจะ follow ตามเนี่ย แถวๆเนี้ยอย่าไปไล่ครับ รอเล่นจริงๆนะครับ รอเล่นเบรกตรงนี้ดีกว่านะครับ รอเล่นเบรกตรงนี้ ผมมองเอา หกจุดเก้าศูนย์ ไปเลยนะครับ กลัว กลัวตบลงมากนะครับ รอเบรกแนวนี้ให้ได้ก่อน หกจุดเก้าศูนย์ นะครับ ถ้าเบรกได้ค่อยเล่นนะฮะ จะคุ้มกว่า เพราะว่าตรงนี้ถือว่าไปไล่ราคาแล้วครับ ไม่คุ้มแน่นอน Risk ต่อ Reward ของเรา เพราะฉะนั้นเป้าครับ เป้ารอบนี้นะครับ ผมมอง แปดบาทยี่สิบสี่ นะครับ แปดบาทยี่สิบสี่ อืม ได้อยู่ครับ แปดบาทยี่สิบสี่ ได้อยู่นะครับ และ cut loss ของเรานะครับ จุด cut ของเราวางไว้จุดนี้ครับ จุดนี้ครับ ผมมองว่า risk น่าจะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับสำหรับ ไอ ที City นะครับผม อ่ะ นะครับ ปึ๊บ โอ้ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับกับ สิบเอ็ด สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ reward สิบเก้า แต่ risk อยู่ที่ สิบเอ็ด นะครับโอ้ risk ค่อนข้างสูงฮะ risk ค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้น หรือถ้าต้องการเล่นสั้นจริงๆ cut ครับแถวประมาณนับเป็นเปอร์เซ็นต์ผมมอง สามเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ นะครับมอง สามเปอร์เซ็นต์ เล่นเบรกนะครับแล้วก็ถ้าหลุดเบรกตรงนี้ cut สามเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วแต่การรับความเสี่ยงได้นะครับ น่าจะโอเคกว่าถ้าไปรอ cut ตรงนี้น่าจะลึกไปหน่อยครับ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนี้ครับสำหรับ ไอ ที City นะฮะตัวสุดท้ายของเรานะครับ Asima Asima นะครับ เพราะฉะนั้นการบ้านวันนี้ผมมองว่านะครับมีแต่ตัวรอเล่นเบรกทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นรอตลาดให้มันชัดครับแล้วถ้าเล่นหุ้นรายตัวเนี่ยรอเล่นเบรกดีกว่านะครับรอเล่นเบรกดีกว่า Asima เคยทำการบ้านไว้แล้วครับเพราะฉะนั้นแผนเดิมครับวันนี้เนี่ย อี เอ็ม เอ สิบ ยี่สิบ นะครับก็มีการตัดอยู่เหมือนกันนะครับแต่แค่ยังไม่ชันขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น แนวเดิมครับคือแถวแถวนี้เล่นได้นะครับแต่ cut loss เมื่อไหร่ผมมองแนวนี้ครับ อ่า นี่ครับ สองจุดห้า นะครับหรือว่าถ้าคุ้มค่าจริงๆผมมองรอรับ สองจุดหกสี่ นะครับจะดีกว่าเก็บกำไรของเรานะครับ reward ของเรา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ครับ high เก่านะครับผมสำหรับ Asima รออย่างเดียวครับว่าโอ้โหจะลงมาแถวตรงนี้หรือเปล่าถ้าลงมาก็จะเป็นอันดีครับที่รอรับแถวนี้ฮะเพื่อขายตรงนี้แต่ cut loss ก็นี่ครับแนวนี้เลยนะครับ สองจุดห้าศูนย์ อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับหุ้นการบ้านก็ของวันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับผมมองว่าแต่ละตัวเนี่ยมันค่อนข้าง นะครับมันค่อนข้างไปตามตลาดอยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรออย่างเดียวครับรอเล่นตามตลาดนะครับ ถ้าตลาดนะครับยังเอาขึ้นอยู่เนี่ยเล่นไปครับเล่นได้นะฮะแต่นะครับอีกอย่างหนึ่งคือถ้าอิงจากหุ้นรายตัวเนี่ย depend on หุ้นรายตัวผมว่า แต่ละตัวรอเล่นเบรกนะครับรอเอาจุดที่ confirm จริงๆว่าจะขึ้นค่อยเล่นนะครับจะดีกว่าเพราะว่าตลาดมันไม่ค่อย work ครับนะฮะเพราะฉะนั้นทับมือรอครับรอเบรกชัดๆค่อยเล่นนะครับผมสำหรับ list หุ้นการบ้าน ของวันนี้นะครับผมยังไม่เห็นตัวแบบว่าสวยแบบโดนใจขนาดนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นทับมือรอก่อนได้ครับสำหรับการบ้านวันนี้นะครับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ